สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมแล้วก็เพื่อนๆ เฟซบุ๊กทุกคนนะคะ วันนี้สิมาร้องเพลงให้ฟัง นะ มีเนื้อด้วย มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดี แต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ลาแค่นี้พอ บ๊ายบาย เขาว่ากันว่าคนอีสานดังแมบ เขาว่ากันว่าคนอีสานน่ะดำแหล่ หน้าตาก็บ่งามบ่สวยคือคนกรุง บ้านนอก จกปลาแดก เว้าเสียงดังอีกเอ้า ข้อยก็เป็นคนหนึ่งเด้อค่ะเว้ยไม่ใช่ข้อยก็เป็นคนหนึ่ง ข้อยก็เป็นคนหนึ่งที่เว้าบ่เสียงดัง เป็นคนอีสานที่มีดัง เป็นคนอีสานที่ดำค่ะ แต่บ่ก็บ่แหล่ขนาดนั้นดอก ก็แบบว่าจกปลาแดกก็จกคือกันแต่กินตอนบ่เป็น แต่กินตอนบ่เป็น มีดังเด้อค่ะบ่แม่นแมบซุคน คนอีสานยามอกหักฟังเพลงหยังกันคะไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่ เขา มีอีกเพลงหนึ่ง เมียเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีผือ